ประวัติหลวงพ่อปากแดงวัดพราหมณีจังหวัดนครนายก หลวงพ่อปากแดงเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดนครนายก ที่เป็นที่เคารพนับถือกันอย่างกว้างขวาง มีชื่อว่าหลวงพ่อปากแดง เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ สร้างด้วยโลหะสำริดหน้าตักกว้าง 49 นิ้ว สูง 1 เมตร เป็นศิลปะสมัยล้านช้าง จีวรเป็นลายดอกพิกุล พระโอษฐ์แย้มทาสีแดงเห็นชัด ชาวบ้านจึงเรียกว่า หลวงพ่อปากแดง ตำนานหลวงพ่อปากแดง เชื่อกันว่าหลวงพ่อปากแดง เป็นพระพุทธรูปพี่น้องกับหลวงพ่อพระสุข และหลวงพ่อพระใส ที่ประดิษฐานอยู่จังหวัดหนองคาย ในปัจจุบัน ที่ได้อัญเชิญมาจากนครเวียงจันทร์พอมาถึงประเทศไทย ชาวบ้านก็ได้แยกย้ายไปไว้ตามวัดต่างๆ ส่วนหลวงพ่อปากแดงนั้นถูกชาวบ้านอัญเชิญและนำมายังพื้นที่ว่าง บริเวณวัดพรามณีในปัจจุบันนี้ จากนั้นก็ลงมือสร้างวัด แล้วก็อัญเชิญองค์หลวงพ่อขึ้น เป็นพระประธานในพระอุโบสถ ซึ่งต่อมาหลวงพ่อปากแดงก็กลายเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวจังหวัดนครนายกมาจนทุกวันนี้ โดยความเชื่อของพุทธศาสนิกชนที่เดินทางไปเที่ยวน้ำตกสาริกา อุทยานวังตะไคร้ เขื่อนขุนด่านปราการชลเป็นต้น หรือผ่านมาทางจังหวัดนครนายก จะต้องแวะมากราบสักการะบูชา พร้อมกับบนบานด้วยกล้วยน้ำว้า9หวี หมากพลู9ชุด พวงมาลัย9พวง และน้ำแดง1ขวด กันอย่างล้นหลาม พร้อมทั้งตั้งจิตอธิษฐานให้สมความปรารถนาของตนเอง และเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับ ตนเองและครอบครัว นครนายกเดิมมีชื่อว่าบ้านนา เล่ากันว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยา ดินแดนของนครนายกเป็นป่ารกชัฏ เป็นที่ดอน ทำนาหรือเพาะปลูกอะไรไม่ค่อยได้ผล และมีไข้ป่าชุกชุม ผู้คนจึงอพยพไปอยู่ที่อื่น จนที่นี่กลายเป็นเมืองร้าง ต่อมาพระมหากษัตริย์ทรงทราบความเดือดร้อนของชาวเมือง จึงโปรดเกล้าให้เลิกภาษีนา เพื่อจูงใจชาวเมืองให้กลับมาอยู่ที่เดิม จึงทำให้มีผู้คนอพยพมาอยู่เพิ่มขึ้นมากขึ้น จนเป็นชุมชนใหญ่ และเรียกเมืองนี้ติดปากกันว่า เมืองนายก วัดพราหมณีถือเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งในจังหวัดนครนายก ตั้งอยู่ที่ถนนสาริกาถึงนางรอง หลักกิโลเมตรที่ 4 ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก วัดแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เมื่อปีพุทธศักราช 2446 ปัจจุบันนี้มีอายุ100 กว่าปีแล้ว และวันนี้วันที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 จับฉ่ายไปเรื่อยชาแนลได้มาที่จังหวัดนครนายกกับครอบครัว เพื่อมางานพบปะสังสรรค์ของนักศึกษานายสิบทหารบกรุ่นที่ 9/19 ซึ่งสามีจบมาในรุ่นนี้ด้วย จัดงานที่อิงธารรีสอร์ทจังหวัดนครนายกแห่งนี้ เราได้แวะกราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวที่วัดหลวงพ่อปากแดง หรือวัดพามณีแห่งนี้ก่อนจะไปร่วมงานเลี้ยงรุ่น จับฉ่ายมีภาพอาบน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อปากแดงมาฝากทุกท่านด้วยนะคะ เพื่อได้เสี่ยงโชค อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โชคใครโชคมันนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้ฝากกดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ